กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมนายเกรียงศักดิ์ ฝ้ายสีงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต 7 จังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ผมได้แปรยติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 กระทรวงสาธารณสุข จริงๆแล้วจำนวน 153,940 ล้านบาท ผมขอฝาก ไปยังกรรมาธิการในการพิจารณางบประมาณ ผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ผ่านไปยังนายกรัฐมนตรี ที่เป็นผอ.สบค.ในการแก้ไขปัญหาวิกฤตโควิด -19 ให้ประเทศชาติและพี่น้องประชาชน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผลสกัดกั้นการเจ็บป่วยล้มตาย ดังผักปลาของพี่น้องประชาชนคนไทย เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าการแก้ปัญหาภาวะวิกฤต ครั้งนี้ ท่านจะต้อง ใส่ทั้งความรู้ความสามารถ และใส่ทั้งใจเข้าไปให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ที่สำคัญผมขอขอบคุณนักรบด่านหน้า ทั้งโรงพยาบาลประจำจังหวัดโรงพยาบาลประจำอำเภอรพ.สต.แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์พี่น้องอสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์จิตอาสา ซึ่งได้ทุ่มเทสรรพกำลังเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตซึ่งได้กระจายไปจากคลัสเตอร์ต่างๆ จากเมืองกรุง ไปยังท้องถิ่น ทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทย แต่ที่สำคัญครับ พี่น้องประชาชน และหน่วยงานต่างๆเขารอความหวัง จากการบริหาร จากการผลักดันงบประมาณ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหา ในการ ต่อสู้กับโควิด -19 ซึ่งหลายฝ่ายหลายท่าน ผู้มีเกียรติหลายท่านสมาชิก สภาแห่งนี้ได้นำเสนอว่ารัฐบาลต้องมีการตรวจเชิงรุก หาผู้ติดเชื้อไม่ว่าท่านจะใช้ ATK ที่ชาวบ้านพี่น้องผมเนี่ยทราบดีว่าก็คือการใช้แย่จมูก เข้าใจง่ายๆ ให้รู้ว่าในชุมชนแห่งนี้ ในหมู่บ้านในตำบลใครบ้างที่ติดเชื้อ ซึ่งเหล่านี้จะต้องใช้งบประมาณท่านประธานที่เคารพ และที่จัง การจัดหาวัคซีน ก็เป็นที่กล่าวขานกัน ทั่วไปในสภาแห่งนี้ และทั่วประเทศว่า ประเทศไทยทำไมได้วัคซีน ที่ดีๆ ที่อยากได้ ทำไมประชาชนไม่ได้ ทำไมนักรบด่านหน้าบุคลากรทางการแพทย์เขาต้องไปฉีด ซิโนแวค2 เข็ม แล้วโมเดอร์นาไฟเซอร์ แอสตราเซเนกา จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน วัคซีนดีๆ เขาทำไมไม่ได้ นี่เป็นหน้าที่ของท่านที่จะตอบคำถามของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผอ.สบค.ท่านปฏิเสธไม่ได้แน่นอนครับ ความรับผิดชอบนี้มันหมายถึงชีวิต ของพี่น้องประชาชน สำหรับงบประมาณนะครับ ที่ต้องการตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นรพ.สต.ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล เขาเรียกร้อง ว่าทำไมท่านจะต้องไป มีปัญหาเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง ทำไมไม่มองว่าท่านจะแก้ปัญหาให้ประเทศชาติอย่างไร ท่านจะแก้ปัญหาให้คนเนี่ยไม่ต้องมาขนกันไปรักษาที่บ้านได้อย่างไร ท่านใช้สมองส่วนนี้มาแก้ไขปัญหาวิกฤตโควิด -19 เนี่ย ท่านเป็นหรือเปล่า นี่คือคำถามที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศอยากฟังคำตอบจากผู้นำของประเทศ โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ตอนนี้สิ่งที่มันขาดแคลนก็คือชุด PPE ATK ที่ท่านกำลังนี่แหละ จัดซื้อจัดจ้างกันอยู่นี่ แต่ขอให้มันมีคุณภาพหน่อย หน้ากากอนามัย ถุงมือเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว เฟสชิล นี่เป็นสิ่งที่บุคลากรด่านหน้า จำเป็นเหลือเกินและตอนนี้ก็ขาดแคลนงบประมาณของปี 2565 ท่านได้จัดเตรียมตรงนี้ไว้หรือเปล่า เพื่อบุคลากรที่จะช่วย เหลือช่วยชีวิตให้พี่น้องประชาชนรอดพ้นจากเจ็บป่วยล้มตาย ฝากไว้ว่า ถ้าได้ตามที่พี่น้อง บุคลากรทางการแพทย์พี่น้องแพทย์พยาบาลอสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านที่เขาเรียกร้องมา ก็จะเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ซึ่งเราเรียกว่า นักรบด่านหน้า ท่านประธานที่เคารพครับ ภาวะวิกฤตเช่นนี้ ประเทศชาติ ต้องการผู้บริหาร ที่มีวิสัยทัศน์ มีความรู้ความสามารถ เข้าใจความต้องการ เข้าใจปัญหาของพี่น้องประชาชน ว่าเราจะช่วยเหลือ การเจ็บป่วยภาวะวิกฤตอย่างนี้ได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการลักลอบคนเข้าเมืองตามตะเข็บชายแดนการตรวจเชื้อเชิงรุกการคัดกรองต้องรวดเร็วทั่วถึงการฉีดวัคซีนการจัดหาวัคซีนต้องเน้นคุณภาพที่ดีแล้วก็มีการกระจายไปอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ผู้รับผิดชอบผู้นำประเทศ ต้องเก่ง ต้องมีวิสัยทัศน์ ต้องเอาปัญหาเป็นตัวตั้ง เอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง มีหัวใจรักประชาชน ละประโยชน์ตน และพวกพ้อง ทำเพื่อประเทศชาติและประชาชน จึงจะพ้นความล้มเหลวที่เป็นอยู่ เช่นทุกวันนี้ จึงขออนุญาต ตัดงบประมาณสาธารณสุขเพียงน้อยนิดนะครับ 0.5% เท่านั้นนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณ ท่านประธาน